ที่ตลาดนัดเมืองรถไฟนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารกันนะคะ เรามาซื้อเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ เอาแกงกะทิไก่ค่ะ10 บาท นี่นะคะวัตถุดิบหลักของเราไก่ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแกงกะทิไก่ค่ะ วัตถุดิบก็มีฟักค่ะ
ไก่ค่ะ
กะทิค่ะ แล้วก็เครื่องแกงค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนผสมที่ใช้ปรุงต่างๆนะคะ
ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่กะทิลงไปนะคะ
อันนี้ใส่น้ำแล้วนะคะ
อันนี้ใส่น้ำแล้วนะคะผสมกัน
แล้วก็ตั้งไฟได้เลยค่ะเปิดแล้ว เปิดไฟปานกลางนะคะ
เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ใส่ไม่ต้องหมดก่อนนะคะดูก่อนสีค่ะ โอเค แล้วก็จะตามด้วยกะปิลงไปนะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็ คนเครื่องให้เข้ากันนะคะ
ให้มันละลายค่ะ ตอนนี้มันก็เดือดแล้วนะคะ
เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อันนี้ล้างมือแล้ว ให้มันเดือดก่อน
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ฟักลงไปนะคะ
แกงส้มไม่อะ กินแกงส้มเลยแกงส้มจัด
เท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงได้เลยค่ะ ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะหวาน ไม่น่าถือว่า แล้วก็เราจะใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่เยอะก็อร่อยนะ ใส่นิดๆนะคะ โอเคค่ะ เราก็รอให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอีกทีนึงค่ะ ปิดแก๊สก่อน
ค่ะ ตอนนี้แกงก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเลยค่ะ
ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ ขออภัยค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ
ระวังร้อนนะคะ
โอ้ น่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แกงกะทิไก่ใส่ฟักนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือแกงกะทิไก่อาหารท้องถิ่นของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ